สวัสดีค่ะทุกท่าน หยิบข่าวมาเล่าต่อโดยมาดามเอบิ วันนี้ขอเสนอเรื่อง เบียร์ผง ไอเดียใหม่โรงเบียร์ในเยอรมนี ชงละลายน้ำ ดื่มแล้วไม่เมา โรงเบียร์ในเยอรมนีคิดค้นนวัตกรรมใหม่ เบียร์ชนิดผง ละลายน้ำธรรมดาแล้วดื่มได้เลย ไม่มีแอลกอฮอล์ เพื่อลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมากจากการส่งออกเบียร์ อีกทั้งช่วยลดน้ำหนักและลดความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการขนส่ง สเตฟาน ฟริชเช่ ผู้จัดการทั่วไปของโรงงานผลิตเบียร์ คลอสเตอร์บราวเออไร นอยเซเลอร์ กล่าวว่า การผลิตเบียร์ชนิดผงสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในเยอรมนีได้ร้อยละ 3-5 และสามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในระดับโลกได้ประมาณร้อยละ 0.005 ความพิเศษของเบียร์ชนิดผงนี้ คือการที่สามารถชงละลายน้ำอุณหภูมิปกติ อัตราส่วน 1 ต่อ 1 โดยใส่ผงเบียร์ 2-3 ช้อนชา และคนให้เข้ากันในไม่กี่วินาที จะได้เครื่องดื่มเบียร์ที่สามารถดื่มได้เลย และไม่มีแอลกอฮอล์ โดยในอนาคตเตรียมพัฒนาเบียร์ชนิดผงให้หลากหลายรูปแบบมากขึ้น และขยายสู่การผลิตเบียร์ชนิดผง นับเป็นการคิดค้นนวัตกรรมเบียร์รูปแบบใหม่ และคิดค้นสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก หลังจากใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนานาน 2 ปี โดยคาดว่าจะสามารถส่งออกสู่ตลาดได้เป็นครั้งแรกภายในสิ้นปี 2566 เบียร์ชนิดผงถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ของเครื่องดื่มเบียร์ หลังจากช่วงในไม่กี่ปีที่ผ่านมา เหล่าค่ายเบียร์ต่างๆ พัฒนาสูตรเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์ หรือเบียร์ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์น้อย โดยใช้กระบวนการสกัดแอลกอฮอล์ออกจากน้ำเบียร์ให้ได้มากที่สุด ซึ่งเป็นไปตามเทรนด์สุขภาพในปัจจุบันที่ต้องการใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์ แล้วพบกันในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ